อ่ะสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องนะครับผมพบกับผมไอซ์นะครับจาก Izeo Reonado Channel นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูเรื่องของยางรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์กันดีกว่าว่าสภาพที่มันควรจะเปลี่ยนแล้วมันเป็นเป็นยังไงคือ ยางเนี่ยเวลาเราใช้ไปเนี่ยมันจะมีอายุทั้งอายุทั้งระยะทางและอายุแบบ อ่าเวลาของมัน มันจะมีเวลาที่ควรจะเปลี่ยนแล้วก็คือ เป็นอายุของมันและแต่ละยางแต่ละแบบแต่ละโปรไฟล์อายุก็จะไม่เท่ากันนะยางสนามมันใช้ได้แค่วันเดียวหรือสองวันยาง touring ใช้ได้นานกว่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมให้ดูสภาพยางที่ผมเพิ่งเปลี่ยนไปว่า ดอกมันยังเต็มเลยแต่ว่าผมต้องเปลี่ยนแล้วเพราะว่ามันไม่สามารถใช้ได้แล้วเพราะว่าด้วยความที่มันว่ามันแข็งแข็งระดับที่ว่า ขับรถไป traction control ทำงานแล้วคือมันไม่มันไม่ยึดเกาะถนนแล้วมันไม่มีความยึดเกาะถนนเรืออยู่แล้ว เข้าโค้งอะไรก็ก็ลื่นลื่นเลยทั้งทั้งที่ดอกยางมันเต็มมากๆเลยนะเดี๋ยวผมพามาดูครับวันนี้ ผมขัดมาให้ดูแล้วเรียบร้อยสวยงามด้วยเลยให้ดูเลยว่าดอกมันเหลือครบขนาดไหนดอกเหลือครบมากคือดอกเต็มเลยเต็มอันเลยแต่ไม่สามารถใช้งานได้แล้วเดี๋ยวมาดูกันครับอ่ะนี่ก็จะเป็นสภาพของยางเก่าผมนะครับยางเก่าผมจะเป็น Pirelli Angel จี ที นะครับนี่ฮะเห็นดอกไหมครับ เห็นตัวลายไหมคือลายเหลือครบมากๆเลยนะ แต่ต้องถอดออกแล้วไม่สามารถใช้งานได้เลยได้ต่อไปแล้วเพราะว่า ด้วยคำว่า อายุมัน อายุมันหมดอายุ ถ้าเกิดดูเผินๆเนี่ยมันจะเหมือนใช้ได้ปกติใช่ไหม ถ้าดูเผินๆมันจะเหมือนใช้ได้ปกติเลยเพราะ ดูไม่มีอะไรแต่พอดูดีๆคุณเห็นไหม เห็นแตกเห็นความแตกลายงามันไหม อ่านี่แหละคือส่วนที่ทำให้มันมีปัญหา มันเกิดอาการแตกลายงา ตรงหน้าตรงหน้ายางทั้งหมดเลยคือยางทั้งเกือบทั้งเส้นอ่ะมันเกิดอาการแตกลายงาแบบสุดๆเลยนะ เห็นไหม ต่อตรงขอบมันอ่ะ ยังอยู่ดีปกติไม่มีอะไรแต่ถ้าเกิด ลองสังเกตเข้าไปในร่องดีๆ ภายในร่องก็แตกเหมือนกันภายในร่องลึกๆเนี่ยไม่รู้กล้องมันจะโฟกัสให้ผมได้แค่ไหนนะ <laughs> คือภายในร่องมันก็แตกแบบแตกลายงาแล้ว ก็คือมันเสื่อมอายุนั่นเองแล้วอายุมันนานขนาดไหนถึงเสื่อมอ่ะเดี๋ยวมาดูอายุยางเส้นนี้นะยางเส้นนี้เป็นนี่ฮะ Angel Pirelli นะ อายุของมันมันจะเขียนไว้นี่ ศูนย์หกหนึ่งหกคือสัปดาห์เอ้ยศูนย์แปดหนึ่งหกก็คือ สัปดาห์ที่แปดของปีสองพันสิบหก ปีนี้สองพันยี่สิบเอ็ด อืมห้าปีโดยปกติแล้วยางพวกเนี้ยสองสามปีควรเปลี่ยนแล้ว ถูกไหมนี่คือลากมาแบบสุดๆแล้วเต็มที่ที่มันจะทำได้แล้ว ได้ให้ดูสะพานยางนี่ เห็นไหมสะพานยางยังลึกอยู่เลย คือลึกเลยอ่ะไม่ได้แบบไม่มีความตื้นเลยนะแต่ใช้ไม่ได้แล้วหมดอายุจริงๆเนี่ยคำว่าหมดอายุของมัน อืมส่วนยางหน้านะ ยางหน้าก็จะ นี่เหมือนกัน ศูนย์สามแปดสิบห้าปีสองพันสิบห้านู่นหกปี อาการเดียวกันครับอาการเดียวที่กับที่เจอกับยางหลังนี่ อาการเหมือนกันเลย แตกลายงา เห็นไหมมันแตกเห็นความแตกลายงาไหม เนี่ยลายเห็นไหมลายลายของ Pirelli Angel ลายยังอยู่เลย แต่ใช้ไม่ได้แล้วคือแข็ง แข็งแบบกดไม่ลงเลยเนี่ย คือแบบ ไม่ soft แล้วส่วนใหญ่ยางพวกนี้มันจะมีความ soft เพื่อว่า เวลาสัมผัสถนนแล้วมันจะเกิดมันจะเกิดความนุ่ม ความนุ่มความ soft ของยางอ่ะเวลาเราลงไปบนถนนนะมันทำให้รถยึดเกาะถนนเองแต่พอยางมันแข็งกระเดกมันก็อารมณ์เหมือนคุณเอา เหมือนรองเท้าคิดถึงรองเท้าก็ได้รองเท้าที่เอาแผ่นเหล็ก ลื่นๆไปแปะข้างใต้แล้วก็คุณลองเหยียบพื้นนี่ลื่นปึ๊ดเลยคือมันไม่เกาะถนนนั่นเองแล้วเดี๋ยวดูสภาพยางใหม่เป็นไงนี่คือยางใหม่นะครับเป็นเป็น Diablo Rosso สามนี่ Diablo Rosso สามปียางเส้นนี้ หาก่อน ศูนย์เจ็ด สองพันยี่สิบเอ็ด คือเพิ่งผลิตปีนี้เลย อ่ะแล้วให้ดูไม่มีรอยแตกลายงาเห็นไหม ไม่มีรอยร้าวไม่มีรอยแตกลายงาแล้วก็ความนุ่ม พอเอานิ้วกดมันต้องนุ่มมันต้องนุ่มลงไปแบบยุบ ยุบตามนิ้วเพื่อให้มันยึดเกาะนั่นเองนี่คือดอกยางที่เต็มมีเซ็นเซอร์ยางก็ยังอยู่ครบเพราะว่านี่เพิ่งเพิ่งขับไปแค่ร้อยกว่าโล เส้นยางหลังก็เหมือนกันครับใส่ร้อยเก้าสิบทับห้าห้านะยางหลังแต่ว่า ถ้าเกิดสังเกตดูมันจะดูมันจะดูเล็กกว่าไอ้เส้น Pirelli Angel เพราะว่าด้วยโปรไฟล์คนละแบบกันอันนี้โปรไฟล์แบบถนนอันนั้นโปรไฟล์ touring คือเน้นแบบเน้นถึก เน้นตรงกลางแบนๆเน้นไม่เทโค้งครับอันนี้เผื่อเทโค้งด้วย เลยเอาตัวนี้มา หาปียางก่อน อ่ะปียางปียางอันนี้ สัปดาห์ที่ สี่สิบเก้า ปีสองพันยี่สิบก็คือสิ้นปีที่แล้ว สิ้นปีแบบสัปดาห์ท้ายๆแล้วคือยังโอเคอยู่ยังไม่ได้เก่ามากคือ พวกนี้สังเกตคุณสังเกตว่าเวลาคุณไปซื้อยางนะ เวลาคุณไปซื้อยางจากร้านขายยางมือสองหรือว่าหรือว่ายางใหม่ยางเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยคุณคุณเคยได้ยินเรื่องยางเปอร์เซ็นต์ไหมยางเปอร์เซ็นต์แบบ ยางใช้ไปนิดหน่อยหรือว่ายางตกปีคุณต้องดูด้วยว่า สภาพเป็นอย่างนี้หรือเปล่าบางทียางเปอร์เซ็นต์ใช้ไปแล้ว คุณต้องดูพวกรอยสแตมป์รอยเออรอย steam รอย steam ที่แบบเขาเคยมีปัญหาหรือเปล่าเคยมี คือเคยประสบอุบัติเหตุไอ้เคยเคยประสบงานอุบัติเหตุกับเกี่ยวกับยางมาหรือเปล่าเช่นแบบ ไปเบียดฟุตบาทมาไปเหยียบน็อตเหยียบตะปูเหยียบอะไรมาคุณต้องดูดีๆเขายางเปอร์เซ็นต์ยางมือสองนะแล้วก็ยางมือหนึ่งก็พยายามซื้อไม่ให้ตกปีมากอย่างแบบปีที่แล้วพอได้แต่แบบซื้อไปตกสองสามปีอย่างเงี้ยเออมันเกินไปเพราะว่าอายุยางมันแค่สองถึงสามปีเพราะว่าถ้าคุณซื้อยางตกไปสองปีแล้วเดี๋ยวอาการที่ที่คุณที่ผมเจอเงี้ยมันก็จะโผล่มาแล้วก็ที่ผมบอกโปรไฟล์ยางแตกต่างกันยังไงโปรไฟล์ยางคือคุณจะเห็นว่ายางมัน ขนาดเนี่ยไม่ต้องพูดถึงอ่าขนาดมันก็แล้วแต่คุณจะเอาเบอร์อะไรแต่ว่าโปรไฟล์มันจะมีแบบที่เนื้อแข็งตรงกลางเนื้อนุ่มทั้งข้างๆหรือเนื้อนุ่มทั้งตัว เนื้อนุ่มทั้งตัวดียังไงหนึบเกาะถนนแต่ไม่เหมาะใช้ระยะยาวคือใช้ได้แค่ช่วงสั้นๆอย่าง Pirelli เองถ้าเป็นตัว Super Corsa หรือว่าเป็นตัวที่แบบ ใส่สนามอะวิ่งได้ หกพัน สี่พัน โล ห้าพัน โล หกพัน โลควรเปลี่ยนแล้วคือมันหมดหมดอายุที่เขาทำมาแล้วเขาทำมาให้มันวิ่งได้แค่นั้นเท่านั้นเองแล้วส่วน ส่วนยางที่เป็นพวกอ่าพวก touring อย่าง Scorpion Tail หรือว่าแบบ Angel จี ที เนี่ยก็คืออย่างน้อยๆคือวิ่งหมื่นหนึ่งเขาบอกการันตีวิ่งหมื่นกิโล ดอกยางเหลือครบ ส่วน <laughs> ลองอย่างนั้นลงมาเขาพวก อย่าง Pirelli เองก็มีของของสกูตเตอร์ถูกไหมมันก็มีหลายรุ่นหลายอะไรก็ อายุยางก็จะเป็นตามโปรไฟล์ของยาง ถ้าเป็นโปรไฟล์สนามอายุสั้น โปรไฟล์ถนนอายุยาว แล้วก็ มันไม่มีโปรไฟล์จอด <laughs> จอดก็นับเป็นปีเอา ถ้าเป็นถ้าเกิดสมมติว่าคุณขับตามสนาม แต่ว่าคุณจอดอยู่บ้าน อันนั้นก็ ไม่เป็นไร เพราะว่า อ่าแบบนานๆออกขับทีจะใส่ใส่ยางสนามไว้ก็ได้ แต่ว่าคุณก็อย่าลืมว่า สิ่งที่คุณต้องการใช้จริงๆคืออะไร ถ้าคุณต้องการใช้รถในในสภาวะทุกสภาวะ คุณก็ควรเลือกยางที่ทนได้ทุกสภาวะ ไม่ใช่ว่า อ่า อยากได้ลาย เขาเรียกอะไร อยากได้ยาง slick แต่เอาจะจะจะเอามาขับ ต่างจังหวัด ขับถนนมีฝุ่นมีมีทรายเยอะๆก็ไม่ work เพราะว่า ยาง slick มันก็ไม่เหมาะ มันเกาะถนนจริง แต่มันไม่เหมาะกับทุกสภาพถนน ถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณควบคุมสภาพถนนได้ ก็ นั่นแหละ ใส่เถอะ ไม่มีใครว่า เพราะในสนามเขาควบคุมได้ไง แต่ภายนอกเขาควบคุมไม่ได้ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกัน ก็ให้ความรู้นิดๆหน่อยๆแล้วกัน ประมาณเรื่องเรื่องยางเนาะ ก็อยากให้คอยเลือกดีๆว่า ไม่ต้องไปเชื่อตามใครว่าควรใส่อะไร คุณต้องเลือกให้เหมาะกับตัวเองว่า คุณต้องการโจทย์แบบไหน ใช้ทุกวัน ใช้นานๆ รถจอด สวยๆ ถ้ารถจอดสวยๆเนี่ยก็ใส่ยาง Super Corsa ก็ได้นะ เพราะไม่ค่อยได้วิ่งอยู่แล้ว เพราะอายุ Super Corsa มันก็สั้น สามพัน โลก็ มันก็ควรเปลี่ยนละ ก็คือเพราะว่า หน้ายางมันทำมา มันคือมันหมดเร็วอ่ะ มันทำมาให้หมดเร็ว เพื่อมันยึดเกาะที่สูงสุด แต่ว่ามันหมดไว แต่ถ้าไม่ได้เอาไปออก ทำงานทุกวันก็โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกัน ส่วนเรื่องพวก ยางมัดยางอะไรผมไม่ค่อยรู้ เพราะว่าผมศึกษาเฉพาะยางที่เป็นทางยางทางดำนะ ส่วนยางทางฝุ่นเนี่ย มันคงมีเทคนิคในการดูต่างออกไปแหละ <laughs> ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับวันนี้ ก็ขอบคุณมากนะที่ตามรับชม channel นี้มา แล้วก็ถ้าหายนานไม่ต้องแปลกใจช่วงนี้ฝนตกครับ ไม่ได้ขับรถไปไหน คือมันทั้งฝนตกทั้งโควิดด้วย มันออกไปได้ แล้วก็ ก็อาจจะมีคลิปอะไรประมาณนี้บ่อยๆ แทนที่จะเป็นแบบคลิปออกไปข้างนอกเนาะ ก็อันนี้ก็เท่านี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ บ๊ายบาย